พี่น้องครับเราจะมีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าเอเมน เราจะขยับออกมาจากที่ยืนของเราที่นั่งของเรานิดนึงดีไหมฮะ เราจะมาริงรอดถวายความชื่นบานถวายแด่พระเจ้าด้วยกันเอเมน ฮาเลลูยา
Amen.
ฮาเลลูยา
Hallelujah.
ใช่แล้ว ใช่ พระเกียรติทรงมีแด่พระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงโปรดรักเราก่อนพระคุณทรงนำสู่ทางชอบธรรม นำให้พบพระองค์ พระคำนำสู่ชีวิตใหม่ผู้ใดที่เชื่อในทางความจริง เชื่อในข่าวประเสริฐ จะมีชีวิตเพื่อพระคริสต์ใช่โปรดทรงเคลื่อนแผ่นดินของพระองค์ลงมา ทรงนำน้ำพระทัย พระบิดา ให้ความรอดหลั่งไหล ยามเราทูลวิงวอนเพราะต้องการพระองค์ด้วยสุดใจ ฮาเลลูยา พระคริสต์มีชัยเหนือความตายไม่มีผู้ใดอาจมาต้านทานฤทธิ์พระนามพระองค์ ใช่คำอธิษฐานของเรา ขอทรงใช้ให้เราเป็นดังพระกรและพระบาทพระองค์ นำโลกนี้หวนกลับ เราจึงมีชีวิต เพื่อพระคริสต์ ใช่โปรดทรงเคลื่อนแผ่นดินของพระองค์ลงมา ทรงนำน้ำพระทัยของพระบิดา ให้ความรอด ให้ความรอดหลั่งไหล ยามเราทูลวิงวอน เพราะต้องการพระองค์ ด้วยสุดใจ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอเมน สถิตและค้ำชู ในทางพระองค์ ฮาเลลูยา ใช่ เราต้องการพระองค์ Live Your truth. We live for You to see Your truth. May Your kingdom come and Your will be done as we serve Your heart, serve Your heart. Let salvation, let salvation flow as Your people pray. Lord, we long for more, long for more. May Your kingdom, may Your kingdom come and Your will be done as we serve Your hearts, serve Your heart. Let salvation, let salvation flow as Your people pray. Lord, we long for more, long for more. โปรดทรงเคลื่อน โปรดทรงเคลื่อนแผ่นดิน ของพระองค์ลงมา ของพระบิดาพระบิดา ให้ความรอดหลั่งไหล ยามเราถึงวิงวอนใช่เพราะต้องการพระองค์ด้วย สักครั้งหนึ่งโปรดทรงเคลื่อนโปรดทรงเคลื่อนแผ่นดินใช่ของพระองค์ลงมาเอเมน น้ำพระทัยของพระบิดา ให้ความรอดหลั่งไหลใช่ยามเราถูกวิงวอน เพราะต้องการพระองค์ด้วยสุดใจ ฮาเลลูยา We need you, Lord. Let your will be done on earth as it is in heaven. Oh, Hallelujah. เป็นคำอธิษฐานของเราใช่ไหมครับ เป็นคำอธิษฐานของเรา โปรดทรงเคลื่อนแผ่นดิน ของพระองค์ลงมา ทรงดังน้ำพระทัยของพระบิดา ให้ความร ดหลั่งไหล ยามเราทูลวิงวอนเพราะต้องการพระองค์ด้วยสุดใจ สักครั้งหนึ่งจากหัวใจของเรา โปรดทรงเคลื่อนแผ่นดิน ฮาเลลูยา
สมน้ำพระทัย ของพระบิดา
Hallelujah. Let salvation flow as your people pray. Lord, we long for more, long for more. And we serve you, Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์
โปรดทรงเคลื่อนมา
ฮาเลลูยา โอ้แผ่นดินของพระองค์จะเคลื่อนลงมา
ประทับท่ามกลางเรา
บนโลกนี้ตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้ความรอดหลั่งไหล
Yeah,
โอ้ ในทุกทุกที่
we long for you, Lord.
Amen. Amen. Oh, amen. Hallelujah. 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 ใช่แล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเราทุกคน ที่ปรารถนาที่จะเห็นแผ่นดินของพระเจ้านั้นได้เคลื่อนลงมาอยู่บนโลกนี้ ที่ในทุกๆหัวใจนั้นจะเปิดออกเพื่อที่จะรับพระเยซูคริสต์ ความรอดที่พระองค์นั้นทรงโปรดประทานให้โดยเปล่าๆสรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอเมน เอเมน เอเมน